สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.เปิดเวทีสาธารณะขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐพร้อมทั้งได้นำร่องในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิดเวทีสาธารณะภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชและกรมประชาสัมพันธ์โดยมีนักศึกษาเครือข่ายภาคประชาชนอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช.เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คนภายในงานมีการเสวนาในหัวข้อการสร้างการรับรู้ถึงบทบาทภารกิจของสำนักงานปปท.และแนวทางกลไกการมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตและหัวข้อพลังเจนซีสู่การสร้างสังคมโปร่งใสบทบาทนักศึกษากับการต่อต้านการทุจริตโดยมีนายอภินันท์จันทรังสีที่ปรึกษาคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการต่อต้านการทุจริตดร.พรพิทักษ์แม้นสิริรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ประธานเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชตัวแทนนักศึกษาผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันการทุจริตปปท.เขตแปดร่วมเวทีเสวนานายอภินันท์กล่าวว่าการเปิดเวทีสาธารณะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมร่วมรับรู้ร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจร่วมแก้ไขปัญหาและสร้างความศรัทธาเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นแก่เครือข่ายภาคประชาสังคมภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกับสำนักงานปปท.เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการต่อต้านการทุจริต
เรามีวัตถุประสงค์สำคัญสามประการนะครับ ประการที่หนึ่งคือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนและเยาวชนว่า ปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบในราชการนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองนะครับ ประการที่สองเราต้องการให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าการป้องกัน เป็นหัวใจหลักของการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ และประการที่สามก็คือการสร้างความร่วมมือในวันนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่เราจะสร้างขึ้นและผลักดันให้เขาเหล่านี้เป็นปากเป็นเสียง เป็นเปรียบเสมือนตาสับปะรดที่จะดูแลได้รอบทิศ ส่งข่าวสารข้อมูล การแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานภาครัฐ เราจะจับมือกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ในการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหา การทุจริตและประพฤติมิชอบในราชการให้สำเร็จได้ตามนโยบายรัฐบาลครับ
ด้านดรพรพิทักษ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าปัญหาการทุจริตถือเป็นวิกฤตที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาร่วมกันกรมประชาสัมพันธ์พร้อมขับเคลื่อนด้านการประชาสัมพันธ์ในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการทุจริตในภาครัฐอย่างเข้มข้นเชื่อว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจังจะทำให้ประเทศมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจึงต้องเริ่มต้นจากการรณรงค์และการประชาสัมพันธ์